อิหยัง อิหยัง
โอ้ย โอ้ยขอบคุณนะ
มึงเป็นบ้าบ่นาง โอ้อีนี่เป็นหลายเลยเด้อคนเฮานะ
โอ้ยก็วาเลนไทน์ไงวันนี้น่ะขอบคุณนะ
มึงจะมาขอบคุณเด้อมึงซื้อมาไหมโอ้ยอีนี่ยอมซะเลย
ครับผม สิบสี่ กุมภานี้ก็บ่มีหยังให้อ้ายสายนะครับผม สำหรับคนที่มีคู่ก็แล้วไปนะผมสำหรับอ้ายผมก็ บ่มีคู่ครับผม โอ้โหจะได้นอนหมุนอ้ายเนาะสงสัยเมื่อยเมื่อคืนนี่เมื่อแดงนี่ก็คือสิจัดหนักอยู่เนาะค่อยว่าเนาะ เอ้าเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น ว่าไป
พรุ่งนี้วาเลนไทน์นะ บักหล้าอยากได้อะไร เดี๋ยวเอื้อยจะซื้อให้
มึงเก็บเงินไปสแต็กมึงเถอะ มึงต้องไม่ต้องซื้อหรอก
ไอ้ไอ้ ยังคือหน้าเศร้าได้ปะกันนี่
ข้อยบ่ได้ดอกกุหลาบให้เขาเลย
วาเลนไทน์บ่ได้ดอกกุหลาบ
เนี่ยครับ เจ้าบ่อีต้นข้อยบ่อ้าย
กูบ่ได้อีตูนของมึงนะ
อีต้นไผ
กูอีตูนสุมักผัวเขาพุ่น ดอกกุหลาบก็บ่ได้ มันได้แต่หลีกินโอ้โห